สวัสดีครับเที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์วีรกุลนะครับยังเกาะติดการเลือกตั้งกันอยู่นะครับทำเอาใจหายใจคว่ำกันไปทั้งโลกตอนนี้หุ้น ตลาดการเงินปั่นป่วนหมดทั้งโลกนะครับเพราะแต่เดิมเขาคาดการณ์กันว่า ฮิลลารีคลินตันจะเป็นผู้ชนะแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะครับท่านผู้ชมครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ในสหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้เลือกตั้งเฉพาะประธานาธิบดีสหรัฐเท่านั้นนะครับมีการเลือกตั้งสสและมีการเลือกตั้งสว1ใน3นะครับ1ใน3ก็จาก100คนก็มีทั้งหมด34คนและ1ในสวใหม่ครับเป็นคนไทยอยากให้ดูภาพครับเป็นคนมีเชื้อสายไทยครับพันโทหญิงลัดดาแชมมี่ดักเวิร์ดนะครับซึ่งเคยเป็นอดีตสสรัฐอิลลินอยส์วันนี้ก้าวขึ้นมาเป็นสวอิลลินอยส์เรียบร้อยแล้วนะครับ พลโทหญิงลัดดาแชมมี่ดักเวิร์ดนั้นต้องถือว่าเป็นคน ที่มีเชื้อสายไทยที่โด่งดังมากนะครับเป็นคนไทยคนแรกใน การทำงานในรัฐสภารัฐอเมริกานะครับเป็นสตรีเชื้อสายเอเชียคนแรกนะครับที่เข้าทำงานจากรัฐอิลลินอยส์นะครับแล้วก็เป็นสตรีผู้ทุพพลภาพคนแรก ที่ได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาคนนี้ครับก็สร้างชื่อเสียงได้นะครับเธอเกิดที่ 12 มีนาคม 2511 ขอแสดงความยินดีด้วยครับอันนั้นก็เป็นคนไทยที่มีชื่อเสียงนะครับวันนี้ถามกันต่อครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะแนนมันจะเดินไปถึง270หรือเปล่าทำไมต้องถึง270เพราะว่า ทั้งหมดนะครับคณะผู้เลือกตั้งเขามี538คนต้องได้เกินกึ่งหนึ่งเกินครึ่งหนึ่งนะครับเสียงที่ต้องการคือ270วันนี้ทรัมป์ได้254ส่วนคลินตันนั้น215นะครับก็ยังขาดอยู่พอสมควรคนที่ทรัมป์เนี่ยขาดอยู่16คะแนนนะครับส่วนคลินตันนั้นขาดอยู่55คะแนนขาดมากกว่าหน่อยผมเรียนท่านผู้ชมให้ดูแผนที่นิดหนึ่งนะครับผมจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแผนที่ electoral vote เนี่ยนะครับเขาจะมีกันว่าจะมีฐานเสียงของใครของมันนะครับอย่างฐานเสียงแน่ๆของเดโมแครตเนี่ยจะมีอยู่200นะครับแล้วก็บวกที่มีแนวโน้มจะมาหาเขาเนี่ยอันนี้ก่อนจะเลือกตั้งนะครับมี68ฉะนั้นคาดการณ์กันว่าฮิลลารีคลินตันน่าจะได้268ส่วนฐานเสียงของริพับลิกันซึ่งเป็นพรรคของโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีแน่ๆอยู่157บวกรัฐที่มีแนวโน้มจะมาหาเขา47ก็รวมแล้วเป็น204อันนี้เป็นสิ่งที่คาดการณ์ก่อนจะมีการเลือกตั้งแล้วก็จะมี66ที่นั่งนะครับใน6รัฐที่ถือว่าเป็น swing state หรือ battleground state เนี่ยนะครับเป็นรัฐที่ไปรบกันอันนั้นก็ไปชิงกันนะครับจากคะแนนทั้งหมดที่ดูขณะนี้อีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้ก่อนก็คืออเมริกานั้นกว้างใหญ่มากเวลาจากตะวันตกมาตะวันออกเนี่ยนะครับตะวันออกตะวันตกเนี่ยเวลาไม่เท่ากันวันนี้เขาเริ่มนับจากภาคตะวันออกมาเรื่อยๆก่อนนะครับภาคตะวันออกเปิดหีบก่อนปิดหีบก่อนภาคตะวันตกก็ไล่ตามเวลามานะครับเพราะฉะนั้นบางรัฐมันมาไม่เท่ากันวันนี้ที่รอกันอยู่ขณะนี้เท่าที่ผมดูตัวเลขขณะนี้นะครับแม้ว่า พรรคหรือรัฐของฮิลลารีคลินตันจะเอาไว้อยู่ แม้ว่ารัฐของโดนัลด์ทรัมป์จะเอาไว้อยู่ แต่รัฐตรงกลางเนี่ยนะครับใน 4-5 รัฐใน 6 รัฐเนี่ยต้องบอกว่าทรัมป์ทำได้ดีกว่านะครับแต่ยังมีโอกาสพลิกกันอยู่นะครับอย่าเพิ่งคิดว่าทรัมป์จะชนะนะครับไม่แน่ทีเดียวอันนี้ก็เป็นอันที่ดูต่อไป สิ่งที่ต้องพูดถึงอีกอันหนึ่งก็คือไทม์ไลน์หลังจากนี้ไปสมมุติว่าได้ผู้ชนะ นะครับซึ่งวันนี้ทรัมป์มีโอกาสดีกว่าแต่ฮิลลารีก็ยังไม่หมดโอกาสนะครับจะเป็นอย่างไรไทม์ไลน์ของการเมืองสหรัฐจากนี้ไปจะเป็นแบบนี้ครับ วันที่ 17 ธันวาคมครับคณะผู้เลือกตั้งทั้ง 538 คนเนี่ยก็จะมาหย่อนบัตรเลือกประธานาธิบดีและเลือกรองประธานาธิบดีในรัฐของตัวเองนะครับคำถามก็คือว่าเอ๊ะถ้าผมอยู่รัฐอลาบามา ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ชนะไปแล้วผมไม่เลือกโดนัลด์ทรัมป์ได้ไหมคณะผู้เลือกตั้งไม่เลือกได้ไหมคำตอบคือแต่ละรัฐจะมีกฎหมายกำหนดอยู่ไม่เลือกไม่ได้ครับก็จะลงโทษกันหลากหลายเช่นจะปรับ นะฮะจะปรับเป็นเงินจะจับติดคุกหรือจะปรับออกจากคณะผู้เลือกตั้งนะครับที่ผ่านมาก็มีอยู่บ้างที่คณะผู้เลือกตั้งดื้อๆไม่ยอมเลือกตามคนที่เลือกมาเนี่ยนะครับอันนั้นก็มีแต่ว่าไม่ได้มีการลงโทษกันตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับนั่น 17 ธันวาคมหลังจากนั้นแล้วในวันที่ 3 มกราคมครับปีหน้าสสใหม่นะครับที่ได้รับเลือกตั้งครั้งนี้นะครับรวมทั้งสวใหม่ที่รับเลือกตั้งครั้งนี้ 34 คนก็จะไป ทำพิธีสาบานตนรับตำแหน่งนะครับแล้วก็จะมีประชุมร่วมกันของสองสภาคือสภาล่างกับวุฒิสภานะครับแล้วก็จะเอาคะแนนที่คณะผู้เลือกตั้งเนี่ยหยอดบัตรไว้มานับนะครับนับว่าใครได้ถึง 270 หรือเปล่าถึงแม้วันนี้จะถึงก็ยังถือว่าไม่เป็นทางการต้องรอวันที่ 3 มกราคมปีหน้านะครับวันนั้นแหละครับที่ถือว่าเป็นทางการถ้าถึง 270 ก็จบคนที่คะแนนถึงก็จะได้เป็นประธานาธิบดีแต่ถ้าเกิดไม่ถึงล่ะครับถ้าเกิดได้คนละ 269 คะแนนพอดีเท่ากันเป๊ะไม่มีใครเกิน 270 คะแนนจะทำอย่างไรนะครับรัฐธรรมนูญของอเมริกาเขียนไว้แบบนี้ครับถ้าคะแนนเท่ากันเป๊ะที่ 269 นะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าสสครับสสเนี่ยจะมาเลือกกันนะครับว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีสสทีนี้จะไม่ได้คนละ1คน1เสียงสสก็คือ1รัฐ1เสียงนะครับ1รัฐมี1เสียงเพราะฉะนั้น อเมริกามีทั้งหมด50รัฐสส ประธานาธิบดีคนไหนผู้สมัครคนไหนได้เสียงเกิน25รัฐคือได้26เสียงขึ้นไปก็จะได้เป็นประธานาธิบดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในการเลือกประธานาธิบดีถ้าคะแนนเท่ากันนะครับคือไม่มีใครได้คะแนนถึง270ส่วนรองประธานาธิบดีนั้นคนที่เลือกคือวุฒิสภาครับสวจะมาเลือกกันเอาผู้สมัคร2คนที่คะแนนสูงสุดขึ้นมาแล้วก็โหวตกันสวมีอยู่100คนใครได้51คะแนนก่อนก็จะเป็นรองประธานาธิบดีไปแต่ถ้าเกิดคะแนนเท่ากันอีกทำอย่างไรคะแนนเท่ากันอีกเขาบอกว่าก็ให้ประธานวุฒิสภานะครับเป็นคนชี้ขาดไปตรงนั้นนะครับเรื่องแบบนี้ถามว่าเคยเกิดขึ้นไหมตอบว่าเคยเกิดขึ้นครับ ประมาณปี 1800 และปี 824 เกิดขึ้น 2 ครั้งนะครับที่คะแนนผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนั้นเท่ากันนะครับก็ต้องใช้วิธีอย่างที่ผมบอกก็คือว่าสสนั้นมาเลือกประธานาธิบดีแล้วก็สวเลือกรองประธานาธิบดีครับและเมื่อได้เลือกจบเรียบร้อยแล้ววันที่ 21 มกราคมในปีหน้าครับจะเป็นวันที่ท่านประธานาธิบดีใหม่ทำหน้าที่สาบานตนเข้ารับตำแหน่งนะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในกระบวนการการเมืองสหรัฐจากนี้ไปนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ครับณนาทีนี้ว่าใครจะเป็นคนชนะใครจะเป็นคนแพ้นะครับเดี๋ยวเราจะพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะกลับมาวิเคราะห์กันต่อครับ กลับเข้ามาสู่เที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์วิรกุลนะครับเป็นช่วงสุดท้ายในเที่ยงวันทันเหตุการณ์อย่างนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับช่วงนี้ก็ต้องให้โอกาสกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐกันนะครับเพราะว่ายังเกาะติดยังไม่มีใครชนะนะครับขณะนี้ก็สูสีกันที่สุดนะครับทรัมป์มีโอกาสเยอะหน่อยแต่ก็ยังไม่ชนะนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านอาจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรนะครับท่านดูแลเรื่องความมั่นคงท่านก็บอกว่าถ้าทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีจริงนะครับคงจะไม่โผงผางทำอย่างที่พูดเพราะว่าเวลาพูดหาเสียงก็เป็นแบบหนึ่งแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องความมั่นคงมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับขณะเดียวกันสหรัฐเองเนี่ยต้องการเพื่อนในภูมิภาคนี้นะครับการที่ทรัมป์มีมิตรจิตมิตรใจที่ดีกับรัสเซียนั่นถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับความกดดันระหว่างกันจะไม่มีทรัมป์คงไม่มีโอกาสที่จะ ไปเปิดหน้าศัตรูใหม่อันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่น่าทำอย่างยิ่งอันนั้นนะครับส่วนเรื่องการค้านั้นก็ไม่แน่หรอกครับว่าทรัมป์จะเดินหน้าเต็มที่ไป ลุกกับจีนจริงหรือเปล่าเพราะทรัมป์เคยประกาศไว้นะครับว่าถ้าเกิดเป็นรัฐบาลนั้นเนี่ยจะขึ้นภาษีสินค้าจากจีน 45% อันนั้นเนี่ยนักเศรษฐกิจนักเศรษฐศาสตร์หลายคนรวมทั้งอาจารย์มิธานก็บอกว่าโอกาสเป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความมั่นคงนั้นไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่และอาจารย์ยังมองว่าเป็นโอกาสที่ดีซะอีกเมื่อทรัมป์มานะครับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์โดยเฉพาะท่านประธานาธิบดีดูเตอร์เต้นะครับซึ่งวันนี้ไม่เคย เข้ากันได้กับรัฐบาลสหรัฐยุคปัจจุบันเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสในการที่มาเริ่มสัมพันธ์กันใหม่อันนั้นเป็นสิ่งที่ถ้าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีนั้นจะเกิดขึ้นในสิ่งเหล่านี้นะท่านก็มองว่าอันนี้แหละเป็นโอกาสของประเทศไทยเพราะที่ผ่านมาตั้งแต่ในอดีตเนี่ยประเทศไทยเดินเรื่องแบบนี้ถือว่าเดินเรื่องได้ดีนะครับเดินแล้วก็มีมิตรไทยสามารถเป็นมิตรได้ทั้ง จีนเป็นมิตรได้ทั้งสหรัฐอันนั้นหลายๆประเทศก็น่าจะทำตามแบบนี้และคิดว่าฟิลิปปินส์เองก็น่าจะทำตามแบบนี้ด้วยแต่ ถ้าฮิลลารีคลินตันพลิกกลับมาชนะตรงนี้จะกลับกันแล้วครับเพราะถ้าฮิลลารีคลินตันกลับมาเนี่ยนโยบายความมั่นคงเนี่ยก็คงจะสานต่อเดียวกันครับ ถ้าโดนัลด์ทรัมป์ชนะจะคล้ายๆ Brexit อาจจะยืดเยื้อยาวนานกว่าเพราะมีความไม่แน่นอนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนั้นเป็นการสัมภาษณ์ในช่วงเช้านะครับผ่านช่อง 13ผ่านรายการศึกชิงผู้นำสหรัฐคนที่ 45 นะครับวันนี้มีข่าวมาแล้วครับกระซิบกันบอกว่าวันนี้ทรัมป์เตรียมจะประกาศชัยชนะแต่ว่าตัวเลขถ้ายังไม่ถึงก็ยังประกาศไม่ได้นะครับอันนี้เป็นภาพที่จะเกิดขึ้นในขณะนี้ สรุปแล้วนะครับวันนี้เท่าที่ผมดูตัวเลขในรัฐที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในรัฐที่เรียกว่า swing state เนี่ยต้องบอกว่าทรัมป์ทำได้ดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นฟลอริดาเนบราสกานอร์ทแคโรไลนาที่ทำได้ดีกว่าฐานใครฐานมันยังคงอยู่นะครับยังใจเย็นๆนะครับรอดูการนับคะแนนขณะนี้ทรัมป์ขาดอีก 16 คะแนนนะครับขณะที่ฮิลลารีคลินตันนั้นขาดอีกเท่าไหร่นะครับ52 คะแนนนะครับตอนนี้ก็ต่างคนต่างลุ้นกันแล้วครับว่าจะใครเป็นผู้ชนะอะไรอย่างไร แต่ต้องรอจนถึง จนนาทีสุดท้ายจนถึง 270 ที่นั่งนะครับเราถึงจะรู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้ติดตามนะครับเดี๋ยวช่อง 3 เราจะเสนอเป็นระยะๆนี่ครับนี่เป็นจำนวนรัฐที่โดนัลด์ทรัมป์ได้ชนะไปแล้วนะครับอลาบามาอาร์คันซัสหรืออาร์คันซอเนี่ยนะครับฟลอริดาจอร์เจียไอดาโฮอินเดียนาไอโอวาแคนซัสเคนตักกี้ลุยเซียนามิสซิสซิปปีมิสซูรีมอนทานาเนบราสกานอร์ทแคโรไลนานอร์ทดาโกตาโอไฮโอโอคลาโฮมาเซาท์แคโรไลนาเซาท์ดาโกตาเทนเนสซีเท็กซัสยูทาห์เวสต์เวอร์จิเนียวิสคอนซินและไวโอมิงนะครับ254 ที่นั่งเป็นของทรัมป์ครับ ส่วนของฮิลลารีคลินตันครับแคลิฟอร์เนียโคโลราโดคอนเนคติคัตเดลาแวร์ดิสตริกต์ออฟโคลัมเบียฮาวายอิลลินอยส์แมริแลนด์เมนแมสซาชูเซตส์นิวเจอร์ซีย์นิวเม็กซิโกนิวยอร์กโอเรกอนโรดไอแลนด์เวอร์มอนต์เวอร์จิเนียและวอชิงตัน218 ครับก็ขยับขึ้นมา 3 ที่จากที่ตอนต้นรายการที่รายงานไปนะครับขณะนี้ก็เป็นภาพต้องรอจนสุดท้ายครับติดตามช่อง 33 เนี่ยแหละครับเดี๋ยวครบเมื่อไหร่ใครแซงเมื่อไหร่ตัดเข้ารายงานทันทีนะครับวันนี้เที่ยงวันทันโลกผมขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ